อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนก็ยังอยู่ที่รัฐกะเหรี่ยงนะคะ เสร็จสิ้นภารกิจของ เอฟ ซี แล้วค่ะ ต่อไปก็ต้องเป็นภารกิจของตัวเองนะคะ วันนี้จะออกไปข้างนอกไปซ่อมรถนะคะ เพราะว่าต้องเดินทางกลับเชียงรายแล้วนะคะ เช็คสภาพรถกันหน่อยค่ะ โห มารัฐกะเหรี่ยงครั้งนี้ก็จะหนักหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ สบายสบายค่ะทุกคนนะ เอาชูชีพมาด้วยนะคะ ขึ้นเรือลงเรือก็จะใส่ชูชีพตลอดเลยนะคะ เพราะว่าน้ำขึ้นสูงมากเลยค่ะ น้ำเริ่มลดลงแล้วนะคะ ทุกคน ลงไปถึงตรงนั้นแล้วนะคะ แต่ก็ยังขึ้นสูงอยู่นะคะ ยังไม่ปกตินะจ๊ะ ไม่ได้นั่งเรือลำนี้ไปนะคะ นั่งเรือลำโน้นไปนะ เรือมารับแล้วค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะทุกคน จากที่ฝนตกหลายวันนะคะ นี่ดูบรรยากาศที่รัฐกะเหรี่ยงก่อนค่ะ สวยงามมาก น้ำลดไปนิดหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนลงไปอยู่ตรงนั้นแล้วนะคะ วันนั้นถึงต้นไม้ใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวก็คงจะกลับมาเป็นปกติค่ะ และตอนนี้นะคะ แดงก็มาถึงอู่ซ่อมรถอีกแล้วค่ะ แดงมาที่นี่เนี่ยหลายครั้งแล้วนะคะ จนเขาจำแดงได้นะ แล้วก็ทำการซ่อมรถอยู่นะคะ เนี่ยอันนี้มันหลุดออกมาเลยนะคะ ก็ให้ช่างเขาซ่อมไปนะคะ ก็จะเช็คทุกอย่างให้ละเอียดเลยนะคะ วันนี้นะคะ เพราะว่าแดงต้องเดินทางไกลค่ะ ดูสภาพรถน้องแดงก่อนค่ะทุกคน ลุยมากจ้ะ ยังไม่ล้างนะคะ เพราะว่าถ้ากลับไปรัฐกะเหรี่ยงก็สกปรกเหมือนเดิมนะคะ เขาบอกว่าที่นี่มีล้างอัดฉีดนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยววันที่กลับก็คงต้องล้างหน่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เติมลมเช็คลมหน่อยค่ะ ความสะอาดค่อยว่ากันนะคะ ซ่อมรถเสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ตอนนี้แดงก็มาที่ตลาดแม่สลิดหลวงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไปหาซื้อรองเท้าให้โท่เดะโพนะคะ มี เอฟ ซี ฝากตังมาให้สองร้อยนะคะ ซื้อรองเท้าไปฝากโท่เดะโพค่ะ มีรองเท้าสำหรับเด็กๆไหมนะ อ๋อ ต้องไปอีกร้านหนึ่งค่ะทุกคน ร้านนี้ไม่มี ต้องข้างบนนู่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดู ร้านนี้รองเท้าเด็กเยอะแยะเลยค่ะ เยอะมาก อืม มันต้องเป็นรองเท้าแบบ แบบสวมนะ แบบเนี้ย ยี่สิบสาม สิบเก้า นี่เบอร์นี้น่าจะใส่ได้นะคะ ยี่สิบสาม เดี๋ยวขอหาเลือกดูก่อนนะคะ ได้แล้วนะคะ รองเท้าโทเดโพค่ะ คู่นี้จะใส่ได้พอดีนะคะ อันนี้ก็จะใหญ่มานิดนึง ซื้อเผื่อไว้นะคะ เด็กโตเร็วนะคะ ที่อยากซื้อเพราะว่ามันเป็นรูปเป็ดนะคะ แล้วก็นี่ให้พี่ชายเขาคู่หนึ่งนะคะ ได้มาสามคู่ค่ะ เห็นมีผลไม้ขายที่นี่นะคะ จะมาซื้อผลไม้หน่อยนะ ซื้อไปฝากลีโอค่ะ แต่ว่าไม่รู้ลีโอจะอยู่ไหม แดงไม่เจอลีโอหลายวันแล้วนะคะ
แต่ว่าไม่ต้อง
เท่าไหร่คะ
วัดหลายสามโลครับร้อย
เท่าร้อยหนึ่ง เอาถุงหนึ่งค่ะ ร้อยหนึ่ง โอ้ น่ากินทั้งนั้นเลย ทุกคนคะ เดี๋ยวแดงจะไปที่ร้านน้องขวัญนะคะ น้องขวัญที่แดงเคยไปถ่ายที่ร้านน้องอะนะคะ แดงจะไปซื้องาหมักค่ะ ซื้อนีโซอึไปฝากที่บ้านนะคะ จากนี้ไปขับรถไปประมาณสักสิบห้านาทีก็ถึงค่ะ ก็เลยจะไปหน่อยนะคะ แล้วก็เลือกของฝากไปฝากที่บ้านนะคะ แต่ว่าน้องขวัญไม่อยู่นะคะ น้องขวัญกลับไปทำงานแล้วนะ น้องขวัญสาวกะเหรี่ยงนะคะ แต่ว่าทำงานที่กรุงเทพนะคะ น้องจะกลับมาประมาณธันวานะคะ ถ้าถ้าแดงได้มาเนี่ยก็จะแวะไปหาน้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าน้องบอกว่าช่วงนั้นนะคะ ผลผลิตจะเยอะนะคะ ก็จะได้เห็นวิถีชีวิตของสาวกะเหรี่ยงตากนะคะ สวยงาม ผลผลิตก็เยอะ แล้วก็สวยด้วย แล้วก็ขายได้ สร้างรายได้ สร้างอาชีพดีมากเลยค่ะ มาถึงร้านน้องขวัญแล้วนะคะ น้องขวัญไม่อยู่นะทุกคนนะ เป้าหมายของแดงคือ นีโซอึค่ะ อ่า เลอตะไม่อาคลีบัมวะ
啊，我们
แต่ใครอ่ะแล้วนี่หรอ อ๋อ นี่นี่นี่
嗯嗯，哎，刚才这
แต่ใครเมีย
没有，明白哈。
อืม
嗯嗯，那个
ก็เธอไปป่าอะไร
乐器，一个乐器，
โอ้นี่เซอร์เธอเหรอ
没。
เออจะมาเซอร์เธอ เหลือเหลือสามถุงนะคะ ก็จะเอาสามถุงเนี่ยนะคะ แดงจะเอาแบบที่มันสกัดแล้วนะคะ ที่ยังไม่ได้สกัดนี่ยังไม่เอา หรือว่าเอาดี เออ เอาหนึ่งถุงก็ได้ค่ะ สี่ถุง เอากลับไปฝากที่บ้านนะคะ วันนี้ของขายเหลือน้อยแล้วทุกคน เหลือแค่นี้นะดูร้านอื่นบ้างนะคะ ว่ามีอะไรขาย ฟักทอง น่าจะฟักทองจากสวนนะคะ แล้วก็มีพริกแห้ง โอ้ยย่า
ซื้อปลาไหมคะ
ย่ามจะเหรอใคร ย่าเลย อันนี้
อืมยาที่ยาที่คุณนาย
เนี่ย แม่น้ำเมยใช่ไหม
อืมแม่น้ำหมู
เอา เอาด้วยดีกว่า
กิโลกิโลตะป้อ
มาแล้วอภัโดวะ
พอโดบ่ะโอเจจานี่
โอ้ใจ
อืม
เอ่อมามามานะคะ
มามาซะเลย มา
ตะกิโล
มากิโล
ซื้อปลานะคะเดี๋ยวซื้อปลาไปฝากแม่น้องโท่เดะโพนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นปลาบู่นะคะ น่ากินจังเลยอ่ะเสียดายลีโอไม่อยู่
เออไปต้มต้ม
ไม่แน่ใจว่าลีโออยู่หรือเปล่า ถ้าลีโออยู่จะให้ลีโอทำให้กิน ถ้าลีโออยู่นี่ไม่คิดหนักเลยนะคะเนี่ย ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนแดงได้นีโซอึนะคะ งาหมักไปฝากแม่นะคะ แล้วก็ได้ปลามาถุงหนึ่งเดี๋ยวไปกินที่รัฐกะเหรี่ยงนะคะ ซื้อแค่ถุงเดียวค่ะ ไม่ไม่ซื้อเยอะเพราะว่ามันไม่มีตู้เย็นเดี๋ยวมันจะกินไม่ทัน เดี๋ยวมันจะเสียนะคะ และอย่างลีโอไม่อยู่ด้วย ถ้าลีโออยู่ไม่กลัวค่ะ มีคนช่วยกินนะคะ ก็ได้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวแดงจะแวะซื้อปลาสวายให้เพื่อนเพื่อนลีโอ แล้วก็กลับเข้ารัฐกะเหรี่ยงเลยนะคะ รถซ่อมเสร็จแล้วสบายใจค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่รัฐกะเหรี่ยงเลยนะคะ และตอนนี้นะคะ ทุกคนแดงก็กลับมาถึงที่บ้านแล้วนะคะ พร้อมกับโทเดะโพนะคะ ของเล่นโท่เดะโพ เจ๊เก๋เก็บเป็นพับพี่แอะ ซื้อรองเท้ามาให้นะคะ เป็ดน้อยจ้า เหมาะสมกับชื่อมากเลยนะคะ เป็ดนะ แต่ต้องลองใส่ดูค่ะ เบอร์จะใหญ่กว่าคู่นี้นิดนึงนะ เพราะว่าเบอร์เบอร์ที่เป็นตัวเป็ดนี้เล็กที่สุดแล้วนะคะ เออ ทาริโตเดเกอ เยเก เย นับเปอร์นอมีบ้า ก็นับเปอร์นอมีบ้าเนาะ จะมีรองเท้าใส่กับเขาแล้วนะ จะใส่หรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ทุกคน น้องเดินเท้าเปล่าจนชินนะคะ โอ้นอกเกิดเด้อนักเกนในปลาเทียเธอกินในปลาเทีย
โอ้มันเล่
เอออู้มันเล่เนี่ยตัวมันจะเล่เจกว่าแล้วก็พีเทีย แล้วพีเทีย อือหือเท้าสกปรกมาก บาเจียอีก อุ้ยใส่ได้พอดีเลย นี่พอดีเลยจ้า ยี่สิบนะจ๊ะเบอร์ยี่สิบ ไหว นี่สวยเลย อะไรอะไรห้ามถอดนะจ๊ะเอาลองจับดูเดี๋ยวเดี๋ยวลองให้น้องเดินดู อะไรอ่ะ ต้องมาหัดใส่รองเท้ากันหน่อยนะ นี่ละห้าละเกะละห้าเกะ ละห้าตาไปเลยจ้า เอ้าใส่รองเท้าแล้วเดินไม่เป็นเหรอ ทำไมใส่รองเท้าแล้วมันเหมือนมันไม่คล่องอ่ะหรือว่าจะใส่คู่นี้แล้วเราทนเด็บเพราะว่ามามาลองใส่คู่นี้ดู นะฮะก็ที่แอนั่นแหละก็เล่นในที่แอแกเหรอ อีกแค่จะจอดอ่ะ อีกแค่จะจอดอ่ะ สีแดงแรงฤทธิ์จ้ะ ใส่รองเท้าแล้วเดินเดินไม่ค่อยเก่งเลยนะ <laughs> เดินอะไรอย่างนี้เนี่ยฮะ เดินอะไรอย่างนี้เนี่ย เออดอลลี่กูมันแหละ เรียเก้มาดอลลี่กูอ่ะ เดี๋ยวลองใส่คู่นี้ดูนะคะ คู่นี้อาจจะใหญ่นิดนึงนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะแต่ว่าเป็นความสุขของคนให้ค่ะ มาอย่าจะจอดนะในของพี่ชายเขานะคะ กว่าเรียให้ได้กว่าโทเดโพที่แอ แดงรู้สึกว่าน้องแบบใส่รองเท้าแล้วเดินไม่เก่งเลยอะ เออน่าจะชอบคู่นี้น่าจะชอบคู่นี้นะคะ คู่นี้ก็ใส่ได้ ใส่ได้ ชอบเป็ดจ้า ใส่เลยนี่นะคะกว่าเจ๊ เนี่ยเก้อะ ชอบเป็ดชัวร์ โทเดโพนะจ๊ะเป็ดน้อยแล้วเยอะแล้วเยอะนะคะเยอะ ไม่เดินแล้วจ้ะเล่นเป็ดอย่างเดียวเลยนะ กลายเป็นของเล่นซะเลยนะห้าเยอะเก้ห้าเยอะห้าเยอะ ห้าเยอะ <laughs> ใหญ่นิดนึงนะแต่ก็ได้ค่ะ นิดเดียวเอง มีรองเท้าใส่แล้วนะคะขอบคุณมากเลยนะคะจริงๆอ่ะน้องก็มีรองเท้าแต่เป็นรองเท้าแตะคีบอ่ะทุกคน รองเท้าแตะคีบแบบไหนนี่ไงเอามาทิ้งไว้ใต้ถุนบ้านแดงเนี่ย <laughs> เห็นไหม พ่อแม่น้องบอกน้องมีรองเท้าจ้าแต่ว่าแดงว่ารองเท้าแบบเนี้ยน้องใส่ลำบากหน่อยนะคะก็เลยเอามาทิ้งไว้ใต้ถุนบ้านแดงนะ สวยเลยรองเท้าสวยเลยจ้ะ เรียเกะ เฮ้ยเนาะ เกโอนเดลี่ปา เดลี่ปาเกลี่ปา เออบอกให้เอารองเท้าไปเก็บที่จะไปเที่ยวแล้วนะบ้านอยู่ทางนี้นะจ๊ะเนียนนะ เก็บผ้าเก็บเอาเก็บผ้าเด้อปูเน่ เอาเอาเอารวมไปนิดนึงนะจ๊ะ ยังเดินไม่ค่อยถนัดนะคะต้องต้องฝึกใส่รองเท้าแหละ เดี๋ยวถ้าชินกันใส่รองเท้าน้องก็ไม่เดินเท้าเปล่าละ รัดเท้าให้เรียบร้อยนะคะก็จะเดินคล่องหน่อยนะคะเมื่อกี้เดินไม่ได้เลยจ้ะ ไปตามพี่ชายนะคะพี่ชายไปเล่นน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่าพี่ชายก็ได้หนึ่งคู่นะคะก็เลยต้องไปตามพี่ชายมาเอารองเท้านะ เกี่ยวจะเจอกันเจ้าแฮเกหรอ เก๊เก้ ไม่ฟังเลย ไม่ฟังเลยจ้ะบ้านบ้านหลังข้างหน้านี่บ้านลีโอนะคะทุกคนแต่ว่าลีโอไม่อยู่นะคะ โทเดโพไปตามพี่ชายมานะคะ โอ้ใส่ได้ รวมนิดนึงนะคะคือแดงซื้อเผื่อมานะ พี่ชายเขาจะใส่รองเท้าเป็นแล้วนะ ก็เลย อาจรู้ว่าต้องใส่ยังไงนะคะ อันแบบนี้กะเกะ ก็ สวยเลยใส่ได้พอดีนะคะสองพี่น้องนะ เรียบร้อยจ้า <laughs> น้องสาวไปตามมารับรองเท้านะ มีรองเท้าใหม่สวย แก้วเธอเธอตัดเด้อเธอตัดเด้อเธอคุยขี้เธอตัดเด้อ ไป เอาขยะไปทิ้งรีบปารีบปารีบปาอันนี้ก็จะออกนอกบ้านตลอดเลยถังขยะแล้วเนี่ย อย่าเตือนแล้วเดินเนี่ย ให้เอาขยะไปทิ้งนะคะ ไปเอาไปทิ้ง ได้แล้วก็ต้องทิ้งขยะนะจ๊ะ ดูเล่นโยนของเลียดลาดหมดเลยนะจ๊ะเดี๋ยวให้มาเก็บ ไปทิ้งถังขยะ อืม เก่ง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 แล้วก็ไปเก็บได้จ้าฝีมือตัวเองเออเนี่ยเธอจะจ้าจ้าเนี่ย เก่งเธอแล้วเธอแล้ว นี่แล้วเธอแกอ๋อ อืมพาแกมาเนาะ อันนี้ อันนี้ใคร พาแกมาเนาะนี่คาเจนี่คาเจ นี่ เธอนี่คาเจเขาซักกระบัตโตเนาะ เก็บอีกอันเดี๋ยวอีกอันก็ตกอ่ะเนี่ย เออจะจ้าเธอเจอโอ้ยหัวหัวชน เออผ้าละแกผ้ามันนอเจ้าบัตเตอร์ละแกเนาะ เรียบร้อยจ้าจะจ้าผ้ากันแล้วแต่เดิมปูเก็บไว้ในถุง วันนี้นะคะ แดงก็ไปจัดการธุระเรื่องรถของแดงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ซ่อมรถแล้วก็สบายใจนะคะ เช็คทุกอย่างแล้วนะคะ ก็หมดไปแค่ ห้าสิบ บาทเองค่ะ ไม่แพง แต่ว่าแดงก็ให้ไปที่ร้อยหนึ่งเพราะว่ามีหลายครั้งที่แดงไปแล้วก็เขาก็ไม่คิดตังค์อะค่ะ ก็เกรงใจอะนะคะ เขามีน้ำใจมากๆเลยค่ะ ใจดีให้บริการดีมากเลยค่ะ ช่างบอกว่าอาจจะตกหลุมนะคะ ก็เลยหลุด แดงบอกว่าไม่ต้องอาจจะค่ะ ทุกวันเลยค่ะ ถ้าเข้าออกรัฐกะเหรี่ยงนะคะ ตกหลุมทุกวันเลยค่ะ คือสภาพรถอ่ะมันไม่เหมาะกับการใช้งานสำหรับถนนที่นี่นะคะ ว่าแต่มันต้องกระแทกขนาดไหนน็อตถึงหลุดออกไปหมดขนาดนั้นนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็มีไงก็ใช้อย่างนั้นนะคะ ใช้รถตัวเองก็สบายใจดีค่ะอ่ะเสียก็รถของตัวเอง เสียก็ซ่อมก็แค่นั้นนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ได้ให้การสนับสนุนรองเท้าให้กับโท่เดะโพนะคะ น้ำใจเล็กๆที่มีให้แต่ว่ามันสวยงามมากๆเลยค่ะ น้องได้รองเท้าสองคู่นะคะ แล้วก็ให้พี่ชายของโท่เดะโพคู่หนึ่งด้วยนะคะ ได้กันสามคู่เลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ แต่แดงรู้สึกว่าน้องใส่รองเท้าแล้วจะเดินไม่ค่อยคล่องเหมือนเดินเท้าเปล่าเลยนะคะ ก็ต้องฝึกใส่กันไปค่ะ คลิปนี้นะคะ ไม่เจอลีโอใช่ไหมคะ หลายคนนะคะ ถ้าคลิปไหนถ้าไม่มีลีโอเนี่ยจะถามหาแต่ลีโอนะคะ ว่าลีโอไปไหน แดงก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าลีโอไปไหนลีโอหายไปหลายวันแล้วนะคะลีโอติดภารกิจค่ะ แล้วก็ จะกลับมาวันไหนแดงก็ไม่รู้ แล้วก็แดงก็ไม่มีสิทธิ์ถามด้วยค่ะ ก็เป็นหน้าที่ของเขาอะนะคะ แล้วก็มี เอฟ ซี ถามนะคะว่าตกลงลีโอเป็นทหารประจำการจริงหรือเปล่า ทำไมถึงไปเก็บผักได้ ทำไมถึง ออกไปเที่ยวหมู่บ้านกับน้องแดงได้ ทำนู่นทำนี่กับน้องแดงได้ ก็คือลีโอเป็นทหารค่ะ แล้วก็ เขาก็มีหน้าที่ของเขา แดงก็เป็นภารกิจหนึ่งของลีโอเหมือนกันที่ลีโอต้องดูแลแดงนะคะ แล้วก็ ลีโอเขาก็ทำงานตลอดเลยนะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปอะแดงก็จะบอกว่าต้องแยกย้ายกันไปทำงานแล้วเดลีโอ มีภารกิจต้องทำต่อ นั่นคือเขาเขาทำงานตลอดค่ะ แล้วก็ต้องดูแลแดงด้วยนะคะ ดูแล ที่นี่ด้วยนะคะ หลายๆอย่างที่ลีโอต้องดูแลลีโอทำงานหนักนะคะลีโอทำงานหลายอย่างเขาเขาไม่ค่อยได้พักหรอกค่ะเขาเขาเป็นทหารจริงๆแดงก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องสงสัยว่าเขาเป็นทหารหรือเปล่านะคะ คือเราต้องเราต้องมองที่เขาค่ะว่าทหารของของเขากับทหารบ้านเราเนี่ยมันอาจจะมีความต่างกันนิดนึง คือที่เนี่ยมันจะทหารจะมีความเป็นทหารชาวบ้านมากๆเลยค่ะ จริงๆที่แดงสัมผัสได้นะคะ เวลาที่แดงออกไปไหนกับลีโอเนี่ยออกไป หมู่บ้านลีโอหรือไปเที่ยวบ้านญาติลีโอเนี่ยจะเป็นวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งวันอาทิตย์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ เบาๆอะฟรีๆคือไปไหนก็ได้แต่ว่าต้องบอกนิดนึงอะนะคะ และอย่างช่วงนี้เนี่ยก็ไม่เจอลีโอนั่นก็คือเขาก็ทำงานทำภารกิจของเขาอะนะคะ ก็ แดงก็มาตอบข้อสงสัยให้แล้วนะคะ ก็หวังว่าจะกระจ่างนะคะ คลิปนี้นะคะทุกคนแดงก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะลีโอจะมาเมื่อไหร่แดงก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะยังไงก็ต้องติดตามกันนะคะ แดงไม่รู้ว่าแดงแดงออกไปแล้วเนี่ยแดงจะยังได้เจอลีโออยู่ไหมลีโอกลับมาเนี่ยอาจจะได้เจอแดงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะคะ ก็ก็ทำหน้าที่ของตัวเองแต่ละวันให้ดีที่สุดค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ